ดูแต่เศษร่องรอยยังอยู่เนี่ย เพราะว่าเราไม่มีไมโครเวฟเราจะใช้นึ่งแทน
ไมโครเวฟเรามี
โอ้ เป็นไงเฮ้ยโอ้ เจาะดีจ้าอยู่กับข้าวกลับบ้านอยู่ๆก็มานะ ตอนนี้พอดีมันเป็นวันเกิดหลานนะวันนี้วันถ่ายนะไม่รู้จะตัดทันวันวาเลนไทน์หรือเปล่าวันนี้เป็นพี่สาวอ้าวเชียร์พี่สาวกูหายเป็นไหนวะ นี่พี่สาวผมนะชื่อกิ๊กนะ ก็
อย่าเรียกกูพี่
ทำให้ลูกมันนะลูกมันยังไม่ตื่นนะ
เนื่องจากวันวาเลนไทน์เป็นวันเกิดของ
ไอ
พีพี
เป็นหลานของผมไง
ใช่แล้ว
ส่วนไอ้นี่ก็มาติดสอยมาอีกทีเป็นน้องชายนะ <laughs> มันมาได้ไง <laughs> อยู่ก็นัดมานะก็เดี๋ยวเราจะทำเค้กนะครับผมก็สูตรผมจะอ้างอิงจากของช่องหนึ่งนะครับชื่อช่องอะไรวะลืมไปแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไร
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเองใช่ไหมของ
ทำเองกินเองกับแม่มิว
แม่มิว ของแม่มิวนะฮะเดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มานะผมก็ถือว่าอันนี้ผมให้เครดิตไปในตัวเลยนะก่อนที่ใช้มีอะไรบ้างก็ จะมีตามนี้เลยบนโต๊ะนะ
ใช่
มันมีครีมโออันนี้มันค่อนข้างจะเละไปนิดหนึ่งช่างหัวมันไม่ต้องสนใจ
โอ้ใส่เครื่องปั่นไปแล้ว
ใส่เครื่องปั่นมาทำใช้36 ชิ้นนะหรือ6ซองนะฮะก็นมจืดอีก250 ml นะหรือมิลลิลิตรนะแล้วก็จะมี โกโก้ใครใช้โกโก้ที่เป็นแบบ เพียวๆเลยก็ได้อันนี้เป็น three in one น่าจะมีน้ำตาลผสมนิดหนึ่งเบกกิ้งโซดา วุ้นนะฮะแล้วก็ผงวุ้นแล้วก็นี่แป้งนะแป้งข้าวเจ้า
ข้าวโพดได้ไหม
อ้าวเหรอ
ข้าวโพดก็ได้
ได้
เล่นอยู่คนเดียวเลย
เนี่ยเฮียตบมุกเองมาพี่เริ่มเลยดีกว่ามา
ไม่น่าจะได้มั้งปั่นไว้แค่นี้ก่อนมั้ง
ใช้น่ะ เราควรปั่นทีละนิดดีกว่าเนาะเรามีภาชนะใส่มันยังไง
นี่ไง ใส่เลย
อ๋อใส่ในนี้ไปเลย
ใส่หม้อไปเลย
นี้ก็เป็นภาชนะหม้อนะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นนึ่งนะคนถือกล้องนะก็ในอยู่เนี่ย โถ่เอ้ยบอกใครสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอเวอร์เกตเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ช่องแม่มิวนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับผมคลิปนี้เลยนะไม่ทิ้งเป็นช่องที่เป็นลิงก์นะ แล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราทำผัดกะเพราแมวด้วยมา อร่อยแน่อะไร อะไร เอ้ย อ้าว เครื่องพังเหรอ
ไม่พังไม่พังมันไม่ตรงล็อกมันจะไม่ปั่นมันเป็น
เชื่อมัน
safety
โห ต้องดูอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ไงมันเป็น safety ครับไม่งั้นมันไม่ปั่นให้นะ
ดีว่ะ มัน safe ใน safe หรือไงวะเนี่ยเฮ้ยได้แล้วโอ้
แล้วถ้าเราใส่ไปหมดนี่แม่ง
ทำไม มันจะไม่ได้มันไม่ไปแล้วไงต่อ
ไม่ปั่น
หาไม้มาดานใช่ไหม
หาอะไรคนนิดนึง
มันจะละเอียดให้ป่ะเนี่ยพี่
น่าจะ
โอ้โห อนาถใจเลย แล้วดูนู้นเด็กกูทำมากับแมว
เดี๋ยวเราจะเอาแมวไปทำเค้กกันนะครับ
ละเอียดมาก
ก็ตะเกียบหักอ่ะคิดดูดิโอ้โห เละอ่ะ
ตะเกียบมันเก่ามันเหลืองเห็นไหม
เฮ้ยอย่างเนี่ยดูแต่เศษร่องรอยยังอยู่เลย
สงสัยต้องใส่เพิ่มอีกสัก 2-3 ก้อนสัก
หน้านั้นมันยังไม่ที่ปั่นอยู่ยังไม่และยังไม่ละเอียดพอเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง เร็ว
ครับตอนนี้เราอยู่
ถือกล้องอ่ะ
ในขั้นตอนการ
ไป อ๋อ
สมนม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรครับ
นมแต่เราจะผสมระหว่างนมเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงไอ้นี่ นมใช้ ก็กะเอาอ่ะมันไม่มีถ้วยตวงก็ประมาณสัก250 ml มันก็น่าจะประมาณครึ่ง สองอะไรวะ2ถ้วยครึ่งอ่ะ
แกะใช้แค่ 10%พอ
เอออย่าถ่ายโลโก้เขาไม่ได้จ่าย
หนองโพอร่อยดี มาเนี่ยมั้งเต็มแก้วเนี่ยแหละน่าจะแก้วหนึ่งพอดีอ่ะ
โอเคพอ
แล้วก็เราก็ไปผสมไปเลยนะ ผสมไปเลย แล้วก็เบกกิ้งโซดานะเราผสมเลยใช่ปะ
ใส่เท่าไหร่จำได้ไหมเนี่ย
1ช้อนชา1ช้อนชานี่ประมาณไหนวะ
แต่ไม่ได้ก็ดูคลิปนะครับ
จำได้ไหม
อ๋อในงาน1ช้อนชาโอ้เห็นไม้อยู่เอ้ยเห็นช้อนอยู่
ไม่
<laughs> ไม่ต้อง ช้อนพอประมาณนี้แหละ แล้วเราก็
ต้องดูแล้วแน่ใจได้แบบ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนนะถ้าเกิดมันเหลวก็เหลวเลยคลิปนี้ไม่มีอะไร
กินไม่ได้ก็ทิ้ง
ก็น่าจะคนนานอยู่พอ
ใช่เปล่า ขั้นตอนนี้ใส่แค่นี้แน่ใจนะ
แค่นี้มันมีแค่3อย่างเอง
แม่มิวดูแม่มิวบอกอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ เดี๋ยวแท็กมาให้ในเฟซ
โอเคครับตอนนี้เราเข้าสู่สูตรการกำลังจะทำอะไรครับพี่อาร์ม
นี่ ได้เนี่ย ความหนืดพอดีน่าจะพอดีแหละเดี๋ยวลองอินเสิร์ตเข้ามา
เลยพิมพ์ที่แม่มิ้วใช้วันนี้นะคะ เป็นพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์นะคะ ให้รองด้วยกระดาษไข เวลาเรานึ่งเสร็จจะได้แกะ
น่าจะประมาณเนี้ยมันน่าจะหนืดพอตามในคลิปเขาแล้วล่ะมั้ง ตอนนี้กำลังทาเนยนะทาเนยแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไป นึ่งนะ เพราะว่าเราไม่มีไมโครเวฟเราจะใช้นึ่งแทน
ไมโครเวฟเรามี ทุกอย่างแหละ
ไม่เป็นไรหรอกนึ่งก็คือนึ่งก็แหละ
อย่าไปนอกสูตรมาก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไป
เดี๋ยวไม่เหมือน
แค่เติมโอริโอไปหลังฉากเมื่อกี้นี้ก็นอกสูตรพอแล้ว นี่นะ เทไปเลยสรุปแม่ง6ขั้นตอนนี้เรียบร้อย นี่แหละอุ้ยหนืดตามคลิปเลยอย่างเงี้ยแหละถูกต้อง เทไปเลย แล้วเราก็จะเอามันออกมาจาก ที่เราคนตอนแรกให้มันได้เยอะที่สุดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปริมาณมันจะ นะมันหนึ่งไอ้วันเกิดเนี่ย
หน้านี่เค้กอะไร
ฮะ อันนี้ไม่ใช่เค้กอันนี้ขนม
สวัสดีกล้องก่อนพี่สวัสดีกล้องก่อน
เป็นลองชิมดูก่อนนะกล้อง
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้มันไม่มีแป้งมันมีแค่
ถ้าเกิดเรานึ่งอ่ะเราก็จะทำหน้าเราต้องทำหน้านิ่มก่อนแล้วค่อยนึ่ง
เห็นป่ะ
ไม่ได้
โอเคป่ะ
ไม่รู้ตรงหรือเปล่าแต่น่าจะได้อยู่แหละ
นะคะ
เขานึ่งแล้ว
เราจะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ กลางนะจ๊ะ ไม่ใช้ไฟแรงเกินไปนึ่งเป็นเวลาประมาณ
เนียนประมาณนี้แหละน่าจะพอละ น่าจะประมาณนี้แหละมันหน้าตาจริงๆเดี๋ยวมันออกมาคนละอย่างกัน ต่อไปก็เดี๋ยวไปขั้นตอนนึ่งนะ อะไรอ่ะ
สูตรของเราอันไหนปากหม้อใช้มันไม่
อันนี้แหละ
รู้เลย เออ ออกเปล่าไม่รู้นะ ได้แล้ว
มันจะออกปะวะ อ่านยังไง
แล้ว
ได้แล้ว
ได้ยัง
มั้ง
ได้แล้ว
คิดว่าออกไหม
ออกไหมไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะเนี่ย
เนื่องจากตะแกรงเราก็ไม่มี
เฮ้ยโอ้เละเลยอ่ะจริงโอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่สุก
เหี้ยไม่สุก ทำทำไมอ่ะ
มันเหลวไปเหรอวะ
เป็นไง
คนและเค้กวันเกิด
นี่แหละพี่เค้กวันเกิดจบแล้ว
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
รอผงวุ้นหน่อย
อ๋อ ให้มันละลายอย่างนั้นเหรอ
มันแค่พักไว้ก่อนเดี๋ยวพอยังไงเดี๋ยวช้าเดี๋ยวมันต้องละลาย
พอเหรอ
พอแล้ว
ภาพดีเกิน ตอนนี้ทำอะไรต่อจ๊ะ
จุดไฟเลยจุดไฟเลย ไฟอ่ะ
จุดแล้วจ้า
ล่า อ๋อ คนไปสักพักนึงแล้วก็ใส่ผงโกโก้
โอเค
จะใส่เพิ่ม
ยามบอกซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนา
หน้าไม่นิ่มเลย
ทำไมเราถึงต้องมาใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ
แบตหมดไงไม่ใช่แบตหมดการ์ดเต็มแม่ง
โอ้ my god
จะใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มไหม
ตอนนี้เราได้ใส่เนยกับ ผงอะไรไปนะพี่ใส่เนยกับอะไรไปนะพี่ชาย
ใส่เนยกับไอ้นั่นไปใส่เนยกับอะไรวะแป้งข้าวโพด
อ๋อ
ผสมแล้วก็น้ำตาลทราย4 ช้อน
เอาแค่นั้นพอนะไม่ต้องเอาน้ำลายลงไปนะ
แก้วแป้งข้าวโพดอยู่ไหนอะ
นั่นไงวางอยู่ตรงหน้านั่นแหละนั่น ยังไม่ได้ผสมน้ำเพิ่มเนี่ยนั่นแหละแก้วที่ใส่มาเขาต้องเริ่มคนเป็นทีละนิดทีละนิดไงนี่ไง
เราตัดไปตอนอินเสิร์ต ตอนมันเหนียวกันเลย
60 เฟรมโอเค finish นี่ ดูดีนะ
ไปเอาโทรศัพท์แม่มา
โอ้ยดูดีมากเลยเนี่ย แถมกล้องนี่แบบว่าเป็น60 เฟรมนะต้องเข้าใจว่ากล้องนี้เป็นกล้องเหลียวมี่ถึงมันจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราเดี๋ยวจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไส้ในมันอร่อยหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่าไส้นอกอร่อยมากเลย
แต่งรอบๆกัน
โอเคเดี๋ยวตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า โอ้ เป็นไงเฮ้ยโอ้ เอ้ยดูดีโอ้ดูดีมากเลยโอ้ คือไอตอนหน้าก่อนหน้านี้ที่กลับไปลองกลับไปดูอ่ะมันแตกเว้ยแต่ทีเนี้ย พอตัดออกมาแล้วมันดูดีเลยคือดีมากเลยเว้ยเดี๋ยวคนดูโอ้โหผมทำได้เป็นไง
แป้งอะไรดีอ่ะ
โอ้โห
พี่มานี่เร็ว
ยอดนี่มาลองกินเค้กเลยมา
นี่ ได้แล้ว
ทำได้แล้วโอ้โห
ชิม
ต้องขอวันเกิดลองกินดู ลองกินดู อ้าม
รสชาติ
สุขสันต์วันเกิดจ้ะล่ะ
เฮ้ยรสชาติเป็นไงครับ
เป็นไงรสชาติ
แต่
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะไม่อร่อย <laughs> กินได้ก็พอแล้วเว้ย
กินได้อยู่
โอเค คลิปนี้ก็จบกันไปดีกว่า
มาลองกินขนมปัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เข้มๆแบบ
Subscribe กันด้วยนะครับ
ฮะใช่
ช่อง Overgrade Studio
เย็ดเคกูไม่ต้องเปิด
เดี๋ยวคลิปหน้ามีเดี๋ยวทำอีก
มีอีกเหรอยังจะมีอีกอันนี้กับข้าวกลับบ้านช่วงเนี้ยแหมช่วยช่วงกับข้าวกลับบ้าน
กับข้าวกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมา
ตัวรีไซเคิล
ไม่ต้องทำแล้วเว้ยพอแล้วเว้ยไปดีกว่า
รีไซเคิลก็ได้
ไปกินแล้วบาย